เซนไบโอเทคโรงงานผลิตอาหารเสริมยาสมุนไพรและเวชสำอางในรูปแบบ ORM Original Research Menu Factoring ที่มุ่งเน้นด้านการวิจัยและพัฒนาเป็นแห่งแรกในเอเชียด้วยแหล่มาตรฐานระดับสากลพร้อมทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยและทีมนักวิจัยที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากทั่วโลกตลอดจนกระบวนการผลิตที่เป็นมาตรฐานและบริการแบบครบวงจรเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพความโดดเด่นด้านนวัตกรรม และมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลกด้วยวิสัยทัศน์จากเจตนาร,รมณ์อันแน่วแน่ของเซนไบโอเทคที่มุ่งมั่นจะก,ก้าวสู่ความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิตที่มีความโดดเด่นด้านมาตรฐานและเชี่ยวชาญด้านการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคทั้งด้านสุขภาพและความงามน,นอกจากนี้เซนไบโอเทค ยังมีเครือข่ายพันธมิตรที่เข้มแข็งทางภาครัฐและเอกชนที่ให้การสนับสนุนทางด้านการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์โดยทีมนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศปัจจุบันบริษัทเซนไบโอเทคตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลำลูกาคลองห้าโมเดิร์นสไตล์ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของอาเซียนบนพื้นที่กว่า1,600ตารางเมตรเดินทางสะดวกใกล้สนามบินสามารถรองรับกับปริมาณลูกค้า และกำลังการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคตเซนไบโอเทคเป็นโรงงานผลิตแบบครบวงจรพร้อมให้บริการอย่างมืออาชีพตั้งแต่กระบวนการวิจัยเพื่อให้ได้สูตรตำรับผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพตลอดจนการผลิตการจัดเก็บสินค้าและการให้คำแนะนำด้านการตลาดการรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ด้วยผลวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการมาตรฐานรวมถึงการสนับสนุนเพื่อการขายการส่งออก และการทำวิจัยผลิตภัณฑ์เพื่อเข้าชิงรางวัลในระดับนานาชาติด้วยบริการแบบ One Stop Service 9ขั้นตอนพร้อมทีมงานที่เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการทำให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์สินค้าคุณภาพระดับสากลได้ง่ายๆแม้ไม่มีประสบการณ์และความรู้เซนไบโอเทคแตกต่างด้วยความใส่ใจที่มีตั้งแต่กระบวนการวิจัยพัฒนาสูตรตำรับของผลิตภัณฑ์ โดยใช้ทีมนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรมมีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุดการันตีด้วยเซอร์ติฟิเคตพิเศษเฉพาะอาทิคิวชัวคุณ i t y c h ชัวที่การันตีด้านคุณภาพความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์โดยแหลกมาตรฐานสากลทั้งด้านเคมีและชีวภาพ FIR นวัตกรรมสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลี เพิ่มประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ให้กับผลิตภัณฑ์ตอกย้ำความโดดเด่นด้านนวัตกรรมและประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ด้วยรางวัลจากการประกวดมากมายอาทิรางวัลียญทองชนะเลิศจากงาน International Exhibition of Invention Geneva ครั้งที่46ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรื่องนวัตกรรมการเพิ่มอัตราการซึมผ่านสารสกัดที่ใช้ในเวชสมายและเพิ่มอัตราดูดซึมของสารสกัดในสูตรตำรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยเทคโนโลยี ฟ้าอินฟราเร์รางวัลสูงสุดแกรนพลายส์จากคเรียอินเวนชั่นโปมโมชั่นแอส OCIATION และรางวัลสเปเชียลพลาย์จากมาเลเซียแอส OCIATION ออฟฟิเซอร์เซนติสมาสในงานโซลอินเตอร์เนชั่นแนลอินเวนชั่นแฟร์2018นัก,กลงุงโซลสาธา,นานรณรัฐเกาหลีมั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยเซนไบโอเทคด้วยมาตรฐานโรงงานผลิตซึ่งจดทะเบียนขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานขนาดใหญ่แบบรองงอสี รวมถึงได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรมและมาตรฐานโรงงานผลิตระดับสากลอย่างครบถ้วนตั้งแต่มาตรฐาน GMP Codex Version HACCP ISO 2 2 0 0 0และ h l l a ในกระบวนการควบคุมคุณภาพเราสรรหาเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ค,คุณภาพตั้งแต่วัตถุด,ดิบรับเข้าตลอดจนแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพ เช่น l i s อ i น t ิเก t รช t นเท t e ตการจำลองความสามารถในการแตกตัวของสารด้านเคมีเช่น HPLMSQTOFICPMSGCMS c MS, ที่ใช้วิเคราะห์คุณภาพด้านเคมีเพื่อควบคุมปริมาณสารสำคัญในวัตถุดิบให้เป็นไปตามมาตรฐานที่โรงงานกำหนดแต่คุณภาพด้านชีวภาพเพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุดิบนำเข้าตลอดจนสินค้าที่ผ่านกระบวนการแปรรูป มีความปลอดภัยปราศจากเชื้อปนเปื้อนใดๆเซนเบโอเทคมีความพร้อมด้านการผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงสามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่หลากหลายเช่นเครื่องผสมระบบสุญญากาศเครื่องอบผงแห้งแบบพ่นฝอยสเปรดเดเออร์เครื่องเคลือบเม็ดยาเครื่องบรรจุซองไฮสปีดแบบต่างๆเครื่องบรรจุขึ้นรูปแบบเม็ดเครื่องลบบรรจุและฆ่าเชื้อบรรจุภัณฑ์เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ ทั้งหมดนี้คุณจึงมั่นใจได้ว่าเซนเบลเทคจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่มีความเข้าใจมีความพร้อมในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพความโดดเด่นด้านนวัตกรรมและพร้อมให้บริการเพื่อตอบสนองทุกโจทย์ความต้องการที่ดีที่สุดของคุณ